ซูเราะห์อัลกิยามะห์ ซูเราะห์อัลกิยามะห์เป็นบัญญัติมักกิยะห์มีสี่สิบอายะห์ ความหมายโดยสรุปของซูเราะห์อัลกิยามะห์ ซูเราะห์อัลกิยามะห์เป็นซูเราะห์มักกิยะห์ที่กล่าวถึงเรื่องการฟื้นคืนชีพและการตอบแทน ซึ่งเป็นรุกลหนึ่งของหลักการศรัทธาและได้เน้นโดยเฉพาะถึงวันกิยามะห์และความน่ากลัวของวันนั้น ยามอวสานและความยากลำบากของเวลานั้น สภาพของมนุษย์ขณะใกล้จะตาย และสิ่งที่ผู้ปฏิเสธศรัทธาจะได้พบในอาคิเราะห์ซึ่งความยากลำบากและความเหนื่อยยากด้วยเหตุนี้จึงถูกขนานนามว่าซูเราะห์อัลกิยามะห์การฟื้นคืนชีพ ซูเราะห์เริ่มด้วยการสาบานต่อวันแห่งการฟื้นคืนชีพและต่อชีวิตที่ประนามตนเองว่าการฟื้นคืนชีพนั้นเป็นความจริงไม่มีข้อสงสัยใดๆเลย ข้าขอสาบานต่อวันแห่งการฟื้นคืนชีพและข้าขอสาบานต่อชีวิตที่ประนามตนเอง มนุษย์คิดหรือว่าเราจะไม่รวบรวมกระดูกของเขาเปล่าเลยเราสามารถที่จะทำให้ปลายนิ้วมือของเขาอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ซูเราะห์ได้กล่าวถึงส่วนหนึ่งจากบรรดาเครื่องหมายของวันอันน่ากลัว วันนั้นซึ่งจะทำให้ดวงจันทร์ถูกบดบังในความมืด สายตาจะเหลือกลานและบรรดาสิ่งที่ถูกสร้างและมนุษย์จะถูกมารวมไว้เพื่อการคิดบัญชีและการตอบแทน และเมื่อดวงจันทร์ถูกบดบังอยู่ในความมืดและดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ถูกนำมารวมกัน วันนั้นมนุษย์จะกล่าวขึ้นว่าไหนเล่าทางหนีเปล่าเลยไม่มีที่พึ่งพิงดอกในวันนั้นยังมีพระเจ้าของเจ้าเท่านั้นคือที่พักอันสงบสุข ซูเราะห์ได้กล่าวถึงความเอาใจใส่ของท่านรอซูลด้วยการจดจำอัลกุรอานขณะที่ญิบรีลได้อ่านให้แก่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ใช้ความพยายามให้การติดตามญิบรีลท่านได้กระดิกลิ้นของท่านพร้อมกับเขาเพื่อจดจำสิ่งที่ญิบรีลได้อ่านให้แก่ท่านอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงมีบัญชาให้ท่านฟังการอ่านของญิบรีลเสียก่อน และอย่าได้ด่วนกระดกลิ้นเสียก่อน เจ้าอย่ากระดกลิ้นของเจ้าเนื่องด้วยอัลกุรอานเพื่อเจ้าจะรีบเร่งจดจำแท้จริงหน้าที่ของเราคือการรวบรวมอัลกุรอานให้อยู่ในทรวงอกของเจ้า และการอ่านเพื่อให้จดจำ ดังนั้นเมื่อเราอ่านอัลกุรอานเจ้าก็จงติดตามการอ่านนั้นแล้วหน้าที่ของเราคือการอธิบายอัลกุรอาน ซูเราะห์ได้กล่าวถึงการแบ่งมนุษย์ในวันกิยามะห์ออกเป็นสองพวก คือพวกที่มีความสุขสำราญและพวกที่มีความทุกข์ระทม สำหรับบรรดาผู้ที่มีความสุขสำราญนั้น ใบหน้าของพวกเขาจะเบิกบานมีประกายออกมาเป็นรัศมี พวกเขาจะมองไปยังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ส่วนบรรดาผู้ทุกข์ระทมใบหน้าของพวกเขาจะมืดมนความต่ำต้อยและความเศร้าสลดจะเกิดขึ้นแก่พวกเขา ในวันนั้นหลายๆใบหน้าจะเบิกบานจ้องมองไปยังพระเจ้าของมัน และในวันนั้นหลายๆใบหน้าจะเศร้าสลด มันคิดว่าความหายนะอันใหญ่หลวงจะเกิดขึ้นแก่มัน ซูเราะห์ได้กล่าวถึงสภาพของบุคคลขณะใกล้จะตาย โดยที่ความหวาดกลัวและความยากลำบากจะปรากฏขึ้น มนุษย์จะพบกับความคับแค้นและความทุกข์อย่างไม่เคยคิดมาก่อนเลย เปล่าเลย เมื่อวิญญาณขึ้นมาถึงคอหอยและมีผู้กล่าวว่าใครเล่าเป็นผู้ทำให้เขาฟื้นขึ้นเหมือนเดิมและเขามั่นใจว่าแท้จริงเขาต้องจากไป และขาข้างหนึ่งทับขาอีกข้างหนึ่งเพราะความกลัว วันนั้นจะมีการนำพาไปยังพระเจ้าของเขาเพราะเขาไม่เชื่อมั่นและไม่ละหมาด แต่เขาปฏิบัติและผินหลังกลับ แล้วเขาก็เดินอย่างองอาจไปหาพรรคพวกของเขาอย่างหยิ่งยโส ซูเราะห์ได้จบลงด้วยการยืนยันถึงการชุมนุมและกลับไปเกิดอีกครั้งหนึ่งด้วยหลักฐานของข้อพิสูจน์ทางด้านสติปัญญา มนุษย์คิดหรือว่า เขาจะถูกปล่อยไว้โดยไร้จุดหมายกระนั้นหรือ เขาไม่ได้เป็นน้ำกามหยดหนึ่งจากน้ำอสุจิที่พุ่งออกมากระนั้นหรือ แล้วเขาไม่ได้เป็นก้อนเลือดก้อนหนึ่ง แล้วพระองค์ทรงบังเกิดแล้วก็ทรงทำให้ได้สัดส่วนสมบูรณ์แล้วพระองค์ทรงทำให้เขาเป็นคู่เป็นเพศชายและเพศหญิงดังนั้นพระองค์ไม่สามารถที่จะให้คนตายมีชีวิตขึ้นมาอีกกระนั้นหรือ
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ
لا أقسم بيوم القيامة
ข้าขอสาบานต่อวันกิยามะห์
ولا أقسم بالنفس اللوامة.
และข้าขอสาบานต่อชีวิตที่ประนามตนเอง
أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟
มนุษย์คิดหรือว่าเราจะไม่รวบรวมกระดูกของเขากระนั้นหรือ
بلى قادرين على أن نسوي بنانه.
แน่นอนทีเดียวเราสามารถที่จะทำให้ปลายนิ้วของเขาอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์
بل يريد الإنسان ليفجر أمامه.
แต่ว่ามนุษย์นั้นประสงค์ที่จะทำชั่ว
يسأل أيان يوم القيامة.
เขาถามว่าเมื่อใดเล่าวันแห่งการฟื้นคืนชีพจะเกิดขึ้น
فإذا برق البصر
แต่เมื่อสายตามืดมัว
وخسف القمر
และเมื่อดวงจันทร์ถูกบดบังอยู่ในความมืด
وجمع الشمس والقمر
และเมื่อดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ถูกนำมารวมกัน
يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟
วันนั้นมนุษย์จะกล่าวขึ้นว่าไหนเล่าทางหนี
كلا لا وزر.
เปล่าเลยไม่มีที่พึ่งดอก
إلى ربك يومئذ المستقر.
ในวันนั้นยังพระเจ้าของเจ้าเท่านั้นคือที่พักอันสงบสุข
ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر.
วันนั้นมนุษย์จะถูกแจ้งให้ทราบถึงสิ่งที่ได้กระทำไว้ล่วงหน้าและภายหลัง
بل الإنسان على نفسه بصيرة.
เปล่าเลยมนุษย์นั้นเป็นพยานต่อตัวของเขาเอง
ولو ألقى معاذيره.
ถึงแม้ว่าเขาจะเสนอข้อแก้ตัวของเขาก็ตาม
لا تحرك به لسانك لتعجل به.
เจ้าอย่ากระดิกลิ้นของเจ้าเนื่องด้วยอัลกุรอานเพื่อเจ้าจะรีบจดจำ
إن علينا جمعه وقرآنه.
แท้จริงหน้าที่ของเราคือการรวบรวมอัลกุรอานให้อยู่ในทรวงอกของเจ้าและการอ่านเพื่อให้จดจำ
فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
ดังนั้นเมื่อเราอ่านอัลกุรอาน เจ้าก็จงติดตามการอ่านนั้นแล้วแท้จริงหน้าที่ของเราคือการอธิบายอัลกุรอาน
كلا بل تحبون العاجلة.
เปล่าเลยแต่ว่าพวกเจ้ารักการมีชีวิตอยู่ในโลกนี้
وتذرون الآخرة.
และพวกเจ้าละทิ้งปรโลก
وجوه يومئذ ناظرة.
ในวันนั้นหลายๆใบหน้าจะเบิกบาน
إلى ربها ناظرة.
จ้องมองไปยังพระเจ้าของมัน
ووجوه يومئذ باسرة.
และในวันนั้นหลายๆใบหน้าจะเศร้าสลด
تظن أن يفعل بها فاقرة.
มันคิดว่าความหายนะอันใหญ่หลวงจะเกิดขึ้นแก่มัน
كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق.
เปล่าเลย เมื่อวิญญาณขึ้นมาถึงคอหอย ก็มีผู้กล่าวว่าใครเล่าเป็นผู้ทำให้เขาฟื้นขึ้นเหมือนเดิม
وظن أنه الفراق.
และเขามั่นใจว่าแท้จริงเขาต้องจากไป
والتفت الساق بالساق.
และขาข้างหนึ่งทับขาอีกข้างหนึ่งเพราะความกลัว
إلى ربك يومئذ المساق.
วันนั้นจะมีการนำพาไปยังพระเจ้าของเจ้า
فلا صدق ولا صلى.
เพราะว่าเขาไม่เชื่อมั่นและไม่ละหมาด
ولكن كذب وتولى.
แต่เขาปฏิเสธและผินหลังกลับ
ثم ذهب إلى يتمطى.
แล้วเขาก็เดินไปอย่างองอาจไปหาพรรคพวกของเขาอย่างหยิ่งยโส
أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى.
ความวิบัติจงมีแด่เจ้าเถิดแล้วก็ความวิบัติจงมีแด่เจ้าเถิดแล้วก็ความวิบัติจงมีแด่เจ้าเถิดแล้วก็ความวิบัติจงมีแด่เจ้าเถิด
أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟
มนุษย์คิดหรือว่าเขาจะถูกปล่อยไว้โดยไร้จุดหมายกระนั้นหรือ
ألم يك نطفة من مني يمنى؟
เขามิได้เป็นน้ำกามหยดหนึ่งจากน้ำอสุจิที่ถูกพุ่งออกมากระนั้นหรือ
ثم كان علقة فخلق فسوى.
แล้วเขาได้เป็นก้อนเลือดก้อนหนึ่ง แล้วพระองค์ทรงบังเกิดแล้วก็ทำให้ได้สัดส่วนสมบูรณ์
فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى.
แล้วพระองค์ทรงทำให้เขาเป็นคู่เป็นเพศชายและเพศหญิง
أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟
ดังนั้นพระองค์จะไม่สามารถที่จะให้คนตายมีชีวิตขึ้นมาอีกกระนั้นหรือ